สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่รับฟังผ่านคุยสาระ เอช อาร์ Channel วันนี้เราจะมาคุยเรื่องแนวทางการขอรับเงินประโยชน์ทดแทนจากประกันสังคมผ่านระบบ e-Self Service หรือที่บางครั้งเรียกว่า e-Self Service ครับ ขั้นตอนสำหรับการขอรับบริการมีดังนี้ครับ แรกเข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้ว เข้าสู่ระบบผู้ประกัน ตนใช้เลขบัตรประชาชน และรหัสผ่านถ้ายังไม่สมัครสมาชิกให้สมัครก่อนครับ ถัดมาเมื่อเข้าสู่ระบบสำเร็จเลือกเมนู e-Self Service หรือยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนด้วยตนเอง ต่อมาเลือกกรณีที่ต้องการยื่นสิทธิประโยชน์เช่นชราภาพว่างงานเจ็บป่วยคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรรวมถึงกรณีทุพพลภาพและเสียชีวิตครับ จากนั้นกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน และแนบเอกสารที่จำเป็นเช่นใบรับรองแพทย์สูติบัตรใบเสร็จ หรือเอกสารตามกรณีที่ขอรับ ต่อไปเลือกสำนักงานประกันสังคมที่สะดวกสำหรับติดต่อ สุดท้ายกดยืนยันการยื่นเรื่องระบบจะตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น หากอนุมัติเงินจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน โดยไม่เสียค่าธรรมเนียม และใช้เวลาไม่เกิน ห้า วันทำการครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณเอลาออกจากงานเข้า e-Self Service เลือกว่างงานกรอกข้อมูลแนบเอกสารกดยืนยันไม่เกิน ห้า วันเงิน ก็จะเข้าบัญชีพร้อมเพย์หรือคุณบีคลอดบุตรยื่นเรื่องพร้อมแนบใบรับรองแพทย์และสูติบัตรก็จะได้รับเงินสงเคราะห์โอนตรงเข้าบัญชีเช่นกัน สรุปง่ายๆแค่ หก ขั้นตอนเข้าเว็บเข้าสู่ระบบเลือก e-Self Service เลือกสิทธิ์กรอกและแนบเอกสารกดยืนยันแล้ว รอรับเงินเข้าพร้อมเพย์ได้เลยครับ นี่คือสาระน่ารู้ในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ